วันนี้ครัวบุญมาจะทำกระดูกหมูน้ำแดงง่ายๆเลยนะคะทุกคน เติมน้ำมันลงไปนะคะทุกคนใส่สามเกลือของเราลงไปค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทย ลงไปผัดให้หอมเลยนะคะทุกคน พอเราผัดกระเทียมให้หอมแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็จะใส่หมูลงไป กระดูกหมูนะทุกคนใส่ลงไปผัดเลยค่ะ หอมที่สุดแล้วค่ะตอนนี้พอเราผัดกระดูกหมูสุกแล้วนะทุกคนเราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ทำง่ายๆสไตล์ครัวบุญมา แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันนะทุกคน ให้เข้ากันก่อน เติมน้ำลงไปค่ะทุกคน เติมน้ำลงไปให้ท่วมกระดูกหมูนิดนึงแล้วเราจะเคี่ยวทิ้งไว้นะทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมง นี่จ้าพอเราเคี่ยวไปครึ่งชั่วโมงนะทุกคนแล้วแต่นะทุกคนถ้าใครจะเอาเปื่อยมากกว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้นะถ้าจะเปื่อยจริงๆก็ประมาณชั่วโมงเลยล่ะค่ะแต่แม่ครัวเอาแค่ครึ่งชั่วโมงเนาะง่ายๆสไตล์ครัวบุญมาแล้วเราก็จะเติมซอสมะเขือเทศลงไปค่ะทุกคน ซอสมะเขือเทศลงไปนะ ก็คนนะทุกคน คนนะทุกคน เราจะไม่ออกแดงมากจะออกสีออกน้ำตาลน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ชิมรสได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมดูรสชาติก่อนนะทุกคน อร่อยแล้ว เตรียมตัวเสิร์ฟได้เลยค่ะถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็เติมน้ำตาลได้อีกนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กระดูกหมูน้ำแดงครัวบุญมาค่ะ มาแซ่บๆน้ำกันจ้ารับรองความอร่อยจ้า